เจ้าของร้านร้านนี้นะครับเขาเป็นคนที่มี character ชัดเจนมากที่สุดเลยแหละครับเพราะเขาเป็นคนที่มีเครา หุ่นหมี อบอุ่น เขาคนนี้เนี่ย คือเชฟที่เดินทางอยู่ต่างประเทศยาวนานถึง10 ปีแล้วก็เดินทางเป็นเชฟเนี่ยไปหลากหลายประเทศเลยทีเดียวครับแต่สุดท้ายเนี่ยเขาก็ต้องเดินทางกลับประเทศไทยครับเพราะต้องการที่จะเดินตามความฝันของตัวเองที่จะเป็นเจ้าของร้านอาหารซึ่งร้านนี้ก็คือคั่วไก่ไอ้เคราครับ
นี่แหละครับร้านผม
และด้วยดีกรีที่เป็นเชฟนะคะ คุณโอ๊ตเนี่ยก็เลยคิดค้นวิธีการปรับสูตรต่างๆ เพื่อให้เกิดก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ที่มีความโดดเด่นสไตล์ใหม่ไม่เหมือนใครค่ะ เริ่มต้นจากการคัดสรรวัตถุดิบที่ปลอดภัยและก็ได้คุณภาพนะคะ ก็เลยเลือกใช้ผักสดออร์แกนิกนะคะ รับสดๆทุกวันจากฟาร์มเลยค่ะ
และเส้นของเขานะครับก็ไม่เหมือนใครนะครับเพราะเขาคิดค้นสูตรทำเส้นของเขาเองโดยปกติแล้วร้านทั่วไปนะครับจะใช้แป้งมันแป้งข้าวเจ้าในอัตราส่วนที่เท่าๆกันแต่เส้นของเขานะครับยังประกอบไปด้วยแป้งข้าวเหนียวแล้วเขายังเพิ่มอัตราส่วนแป้งข้าวเจ้าเข้าไปอีกเพื่อทำให้เส้นของเขามีความหนาใหญ่แล้วเหนียวนุ่ม
และดีกรีความเป็นเชฟของเขายังไม่จบนะครับเขาได้ใช้เทคนิคเฉพาะตัวในการทำก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ห่อไข่โดยจะเริ่มจากการตอกไข่ลงในกระทะยีไข่ให้เป็นวงกว้างจากนั้นเนี่ยนำเส้นที่ผัดแล้วใส่ลงไปกระดกกระทะให้ไข่เนี่ยมาคลุมเส้น แล้วเพิ่มความแปลกใหม่ด้วยผงหม่าล่าที่เขาได้ import มาจากไต้หวันด้วยตัวของเขาเองเลยล่ะครับและ on top ไปด้วยหมูกรอบที่ทอดมาร้อนๆกรอบจนสั่นสะเทือนไปทั้งร้านเลยล่ะครับ
กลายเป็นก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่สไตล์ใหม่ที่ไม่เหมือนใคร เมื่อทานเข้าไปนะคะ สัมผัสได้ถึงความหนานุ่มของเส้นที่ซึมซับซอสแบบชุ่มฉ่ำตัวเส้นเนี่ยก็ไม่เกาะกันน้ำลายไหลค่ะ
ร้านคั่วไก่ไอ้เครากรุงเทพมหานคร การันตีโดย The Spoon 2 ช้อนทองคำ The Spoon ช้อนทองคำ Presented by น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง
Heliconia H Group.